วันนี้เราจะมาทำแกงข่าไก่กันนะครับ ก็ส่วนผสมก็ เอาที่มีในตู้เย็นก็มีไก่นะครับ มีเห็ด ใบมะกรูดนะครับ ตะไคร้ และที่สำคัญก็คือข่านะครับ แล้วก็พริกเพื่อตกแต่งความสวยงามนะครับ หั่นเป็นชิ้นนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ตั้งน้ำร้อนนะครับ รอให้น้ำเดือดนะครับ แล้วค่อยใส่ ตะไคร้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะครับ พอน้ำ เริ่มร้อนนะครับ ก็ใส่ ข่าลงไปนะครับ ตะไคร้นะครับที่ทุบ นะครับ ผักกูดนะครับที่ฉีกแล้วนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ครับพอน้ำเดือดนะครับ ได้สักพักนึงก็ใส่ไก่ลงไปนะครับ ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ รอให้ไก่สุกนะครับ ใส่ไก่ลงไปครับ ครับพอไก่ ต้มได้สักพักนะครับ ให้ไก่สุกและนุ่มนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปนะครับ ใส่เห็ดลงไปเลยครับ ต้ม เพิ่มไฟแรงสักหน่อยนึงนะครับ ให้เห็ดสุกนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ พอเห็ดสุกแล้วนะครับ จะได้ใส่กะทินะครับ เตรียมน้ำกะทิไว้แล้วครับ นี่ครับพอเห็ดเริ่มสุก นี่นะครับพอเห็ดเริ่มสุกก็ใส่น้ำกะทิลงไปนะครับ คนน้ำกะทิให้ทั่วนะ ทิ้งอีกสักพักนึงครับ แล้วค่อยปรุงรสนะครับ การปรุงรสนะครับ ก็จะไม่เหมือนต้มยำนะ ก็จะ ออกนัวๆข้นๆนะครับ จะไม่ให้เหมือนต้มยำมากนะครับ ใส่พริกลงไปนะครับ ใส่มะขามเปียกนิดนึงนะครับ ให้มันมีรสเปรี้ยวนิดนึงนะครับ อย่าลืม เสร็จแล้ว แกงข่าไก่สไตล์ แซ่บนัวครัวหลวงนะครับ สไตล์ทหารชายแดนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องลลิตาChannel ด้วยนะครับ